ถึงว่าใครๆก็รัก ก้อง ห้วยไร่ รู้รีบมาหา น้องแฟนคลับเข้างานไม่ได้ อดทนรอในรถ 4 ชั่วโมง วันที่ 9 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 66 สมาชิก TikTok Cat Diary S_M โพสต์คลิปสุดดีใจ หลังมีเด็กน้อยแฟนคลับ ก้อง ห้วยไร่ แต่อายุไม่ถึงจึงเข้าในงานไม่ได้ สุดท้ายก้อง ห้วยไร่ รู้เรื่องรีบเดินออกมาหา โดยระบุข้อความว่า ว้าวกับแฟนคลับด่าสวดสวดว้าวกับเด็กน้อย ว่าม่วนคักเบอร์ก้องห้วยไร่เบอร์ห้วยไร่อีลีน่า ซึ่งในคลิปได้บอกว่าน้องชายอยากไปดูไอ้ก้อง ห้วยไร่ แต่อายุยังไม่ถึง 18 เลยยอมรอในรถตั้งแต่ 3 นาฬิกาพุ่งยันเที่ยงคืน เพื่อได้เจอพี่ก้อง และในคลิปก้อง ห้วยไร่ ได้เดินมาที่รถเพื่อมาหาแฟนคลับตัวน้อย พร้อมกับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนที่ก้อง ห้วยไร่ จะถอดเสื้อที่ใส่อยู่สวมคอให้น้องไป โดยเสื้อตัวนี้มีแต่คนคอตลอดงาน แต่ก้องก็ไม่ยอมให้ใครไป หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก และยังชื่นชมก้อง ห้วยไร่ ที่เป็นกันเองและเอาใจใส่แฟนคลับตลอด ทำให้บรรดา FC ถึงได้รักและชื่นชอบในตัวศิลปินคนนี้เสมอมา